สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาอัปเดตงาน เพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ มื้อนี้ก็ได้ เอ่อ นำตู้คอนเทนเนอร์นะฮะมา ลง ให้ลูกค้าเพิ่มอีกหนึ่งหนึ่งผลงานนะ อ่าเป็นงานออเดอร์นะครับ เป็นงานสั่งผลิตนะครับนะ ลูกค้า เนี่ยหลังจากที่ผม เปิดรับงานออเดอร์มาประมาณหนึ่งเดือนนะฮะก็ตอนนี้ก็เข้ามา ห้าหกคิวนะฮะที่เป็นงานออเดอร์นะครับเนาะ ผู้ใดสนใจนะครับ งานออเดอร์เกี่ยวกับตู้คอนเทนเนอร์เกี่ยวกับบ้านน็อกดาวน์นะครับ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง นะครับ หลังจากที่ เปิดรับงานออเดอร์นะครับ เตรียมระบบนะครับกะนี่ละ ลูกค้ากะ ออเดอร์เรื่อยๆนะครับ มาให้เรื่อยๆนะครับก็มี บ้านน็อกดาวน์เนี่ยบ้านตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะครับ ผมก็รับทุกงานนะครับเนาะเหมือนงานนี้ก็เป็นงานตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เมื่อไงครับ นะครับ ก็ประมาณนั้น เนาะ ผู้ใดสนใจงาน น็อกดาวน์นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ผมที่เบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า นะครับ เจ็ด เก้า ห้า สอง นะครับ เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์นำนะครับ อยากจะ ได้รูปภาพ ส่วนใดเพิ่มเติม กะ แอดไลน์ สอบถามได้นะครับเนาะอืม ตอนนี้ทีมงานเพิ่นกำลังสิลงตู้นะครับ เดี๋ยวลูกค้าก็จะเข้ามา เบิ่งตู้คือกันนะฮะมื้อนี้เพิ่นจะเอาสีรองพื้นมาให้สีจริงมาให้นะครับ อ่า ผมกะ เอาตู้มาลงให้เพิ่น มื้อนี้นะครับเนาะ นะ เดี๋ยวเอาตู้คอนเทนเนอร์มา มาแซม ไว้มองมองบ้านนอกดาวนำนะครับเนาะ เดี๋ยวมันจะได้ ยามถ่ายคลิปถ่ายหยังมันสิได้เห็นเบิดนะว่าบ้านเอ้ยบ้านน็อกดาวน์นะนี่บ้านตู้คอนเทนเนอร์นะจังซี่นะ น็อกดาวน์แบบนั้นแบบนี้นะครับ สิได้โฆษณาแบบบ่ต้องย่างปวดขานะ นะครับ นี่เป็นตู้ยี่สิบฟุตนะครับ งานสั่งผลิตนะ ลูกค้าจะทำด้านบนจะเป็น terrace นะครับ เป็น terrace แต่ข้างในก็โล่งๆนะครับ โล่งๆน่าจะเอาไปทำร้านกาแฟร้านเหล้าร้านอะไรสักอย่างนะฮะ อยู่ที่แนวคิดของ ลูกค้านะครับ งานพวกนี้ซื้อแล้วเป็นของเราเลยนะฮะ ไม่ได้ ใช้งานก็ ขายต่อ หรือไม่ขายต่อก็ยกกลับบ้านไปนะครับ เออเห็นนะฮะ นี่ ผม อัปเดตงานนะฮะรีวิวงานนี่ ทุกขั้นตอนนะครับทุกขั้นตอนทุก ทุกขั้นตอนที่ผมว่า นะครับแต่ว่างตอนใดผมก็เออรีวิวนะฮะ ถ้าถึกจังหวะใดมันเร่งงานเอ่อ เอ่อ รีบนะครับ ฟ้าวนะครับกะ บ่ได้ บ่ได้ถ่ายลงก็ต้องขออภัยนะฮะแต่ว่าส่วนมากผมจะนี่แหละรีวิวตั้งแต่เอาตู้มาลงแล้วก็เริ่มตัดเริ่มคัดเริ่ม คัดสีออกซัดอย่างนะครับหลายอย่างหลายแนวนะครับผมก็เลย นะโอเคเดี๋ยวผมไปซอยเพิ่นก่อน นะครับเดี๋ยวไปดู ช่างลงมาแล้วเอาตู้ลงมาแล้วก็ สำรวจก่อน นะ สุดยอดแล้วนะฮะ ตู้คอนเทนเนอร์ คือที่สุดของ ของงานน็อกดาวน์แล้วนะตามที่ผมเคยทำมานะครับแข็งแรง นะครับแข็งแรงมากแล้วก็ ถ้าจะ ถ้าจะทำให้มันกันร้อนนะฮะมีหลายอย่างนะครับ ฉีด พี ยู โฟมนะฮะ หนาหนึ่งนิ้วนี่อยู่ที่หลังละสอง เออ ถึงสามหมื่นนะครับฉีดทั้งใบเลย ไอ้นั่นน่ะเย็นแน่นอนนะฮะ สามหมื่นประมาณสองหมื่นห้าสามหมื่นบาทนะฮะ แล้วก็ ถ้าเซฟลงมาหน่อยก็เป็นพวกฉนวนกันความร้อนนะฮะ ซื้อหาซื้อได้ตาม ท้องท้องตลาดทั่วไปนะครับนะ แล้วก็ถ้า อะไรวะ นะ อ่ะ แล้วก็ safe ลงมาอีกก็เป็นพวกโฟมนะครับเป็นโฟมสีขาวที่ เขาใช้เป็นกระติกน้ำคงน้ำแข็งนะครับเก็บน้ำเย็นนะนะอ่ะอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ฉนวนพวกเป็นฟอยล์ติดเมทัลชีทแบบสมัยโบราณนะฮะแบบนั้นก็ได้นะครับนะมีหลายอย่างนะฮะที่จะช่วย save ความร้อน จากแดดนะครับ นะราคาก็แตกต่างกันไปนะ อ่ะผู้ใดสนใจนะ งานตู้คอนเทนเนอร์ น็อกดาวน์ งานบ้านน็อกดาวน์นะฮะติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า สอง ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ